กันนะวะคือคันเขียวบัตรเทือสุดท้ายเทือสุดท้าย อีกว่าเอาอีกว่า มันกัน ทุกคน สมัครฟรี Joker Gaming อยากแจ็คพอตแตก แอดไลน์มาที่ @JRW77 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ คำเตือนคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และคลิปนี้สำหรับผู้ชมอายุ 18 ปีขึ้นไป อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่แนะนำให้เข้ามาดูเด้อ
One, two, three, go!
สวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับ ผมอยู่กับช่องนะครับ ผมสายปั่นดันเก่งแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นเกม Roma นะครับ ผมเกมแนวฮิตที่สุดในตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้ผมมีต้นทุนอยู่ที่300นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ บิดละ10ด้วยกันแล้วผมจะปั่น auto ไปเลยนะครับ วันนี้ มาดูว่าแจ็คพอตจะแตกไหมครับคุณผู้ชม มาดูเลยวันนี้ ผมพกเงินมา300วันนี้ เอาจริงๆ วันนี้เราต้องปั่นให้ได้อะอย่างน้อยไม่ได้ค่าข้าวต้มไปตอนเย็นนี้ ปั่นเรื่อยๆฮะ3.50 ยังไม่ได้ค่าซอสเลยเฮ้ย ปั่นไปเรื่อยๆฮะ เราจะกด auto ไปนะครับ ผมไม่มีสูตรนะครับ ผมใช้ดวงล้วนๆ <laughs> ดวงล้วนๆครับ ไปครับโอนไปครับ ยังไงยังไง องุ่น สมัยนั้นมันออกรบมันกินองุ่นนั่นเหรอวะ มีองุ่น ปั่นไปครับปั่นไป เดี๋ยวถ้าเจอโบนัสน่าจะยิ้มมากเลย เราจะเจอโบนัสไหมครับคุณ เขาจะแตกให้เราไหมครับ ปั่นยาวไปครับ ก็น่าจะดวงดีนะวันนี้ น่าจะมาอยู่นะ ลองไม่มาดูดิ เดี๋ยวทุบเดี๋ยวทุบ อันนี้เฮ้ยโบนัสมาเฮ้ยโอ้โบนัสเกมครับผมมา แหมเพิ่งบ่นมาเหมือนมันรู้อ่ะเหมือนมันรู้อ่ะเหมือนมันมีแบบ ระบบ AI ฟังเราอ่ะ <laughs> แล้วเอาตัวไหนเนี่ยคุณตัวนี้อ้าวโดนมันสวบซะนั่น โอ้ยอีสิงโต เอาไหน อันนี้บ้างอันแรกครับโอ้ยอีกแล้วโอ้ยมันสวบไป ไปยังไง เรือครั้งนึงเหรอเอา อันแรกตัดกลาง นี่โดนฟันขึ้นนี่แน่นี่แน่มึงเก่งกับกูบอ เอาอีกมึงตายมึงถือสองดาบนี่ แข่ง ขั้นเขียวมึงเนี่ยทิ้งตัวเอาอีกเนี่ยเอาอีกแม่จานว้ายสมน้ำหนามึงไงว้าย200นะครับผม200เป็นเท่าไหร่ครับคุณ เอาอีกเอาอีกเอาตรงกลางคือเก่าโอ้ย เอากูบอหน่อยเอากูบอ ฟาดมึงขึ้นกันนะ เดี๋ยวมึงเจอกูแรงโอ้ยมึงไม่ได้เจอดอกเบิดแล้ว โอ้ได้300 300ครับผม เฮ้ย ได้กำไรมาแล้ว ได้กำไรมาแล้วคุณ โอ้ย เราก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำนะครับ เนี่ยอย่างองุ่นเนี่ย3.50 บาทคืออะไร ปะโถ ที่หมุนไปแบบตาละ10ตาละ10พอให้เราก็3 บาท โอ้ย21 บาท ปักอังมุนไฮโซ ดีเด้อท่านดีเด้อ โบนัสอีกไหมโบนัสอีกไหม ยาวไปครับ เนี่ย เจอ เราจะได้สปินฟรีไหมทุกคน อ้าวหายไปแล้ว ไอ้สปินฟรีมันจะอยู่ ไอ้ตรงข้างนะทุกคนฝั่งซ้ายข้างล่างสุด ใครที่อยากจะเล่นเว็บนี้นะครับผมก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไลน์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับทุกคนแล้วก็อยู่ท้ายคลิปก็มีอยู่หน้าคลิปก็มีนะฮะใครที่อยากจะเล่น Roma แจ็คพอตแตกบ่อยๆนะฮะ เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าแจ็คพอตแตกอย่าเพิ่งออกไปไหนนะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นพร้อมกัน เอา มันสีทอทุนเหรอได้พี่น้อง ต้นทุนเรา300แต่เหลืออยู่480นะครับตอนนี้ ตาย เบิดไลน์แล้วเด้อเบิดไลน์แล้วเด้อ ค่อยๆขึ้นค่อยลงครับดวงเราก็มีขึ้นมีลงครับขนาดคนเรานะครับผมยังขึ้นลงกันเลย อันนี้ ปั้นไปตั้งหลายร้อยได้กลับขึ้นมาอ่ะยังอยู่นะยังอยู่ในกำไรของเราอยู่600กำไร300กว่าบาท ว่าจังไหนแรงว่าจังไหนแรงนี่ เอาเมียฟาดเนี่ย โบนัสเมียแรงโบนัสเมีย อัศวินก็ไม่ช่วยอะไรครับตอนนี้ นี่กินแตะบักองุ่น ชีวิตข่อยเนี่ย นี่ ค่อยๆปั่นค่อยๆปั่น โหแก้ว ไอ้7 บาท <laughs> ขาดทุนไป3 บาท โหแก้วกับบักองุ่นครับผมได้7 บาท โอ้ย ฉันรู้สึกว่าฉันคันเขี้ยวอ่ะ เกาะเสื้อเกาะ เกาะโลโลวะ ยาวไปครับทุกคน ใครที่ทุนน้อยๆนะครับผมว่าเนี่ยแหละมันเป็นสูตรที่ แบบ นี่มันได้นะ เฮ้ยแต่ว่าเนี่ย300เราได้ขึ้นมา600จริงๆเราถอนได้นะ กินวันละนิดจิตแจ่มใส เดี๋ยวคอยดูผมปั่นออโต้ไปใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะ เพิ่ม bet ผมจะเพิ่ม bet เข้าไป เป็นตาละลอยซะว่า มือสั่นมือสั่นทุกคนมือสั่น <laughs> มือมันก้าวร้าว สปินฟรีอยู่ไหนครับ ทำไมผมยังไม่เจอสปินฟรีแล้ว บาทเดี๋ยวเราก็งบน้อยแล้วเราค่อยๆกินน้อยๆไป นะจ๊ะอย่าใจร้อนทุกคน เงินทองไม่เข้าใครออกใครนะ เอาโบนัสอีกแล้วคุณพระมาเนี่ยจานมึง นี่แหละบักสิงโต อ๋อมึงว่าอีกบอ มาดิแม่มาแล้วเพื่อนมึงเจอกูแท้นี่มึงเจอกูสองดาบฟาดไปแม่นี่แรงมึงตายวัวไอ้กูเจ็บอยู่นิดเดียวกูไม่ยันดอก เอาอีกนึงมึงไปแดกอีกอันนึงบักควาย โอ้ยพูดคำหยาบขออภัยด้วยครับฟันอีกนี่อย่าเจออย่าเจอแรง มึงอ่ะเอาเมียนี่กูฟันมึงซื้อๆนี่แรงอย่าเก่งน้ำคุย เอาแม่มึงเจอกูบักแรง เอามึงขึ้นจากบาทกันนะมึงฟันกูเถอะ <laughs> โอ้ยมึงเจอกูเอามึงเจอกูอ้าวเอามันจักบาทกันนะ มันได้ละมึงเหรอเป็นไรนะหำเจอนิ้วพิสภาดกู เดี๋ยวมึงเจอกู โอ้ยกูเจ็บ เจอกูบอเจอกูบอสิงโต เดี๋ยวมันจะบาดกันนะวะคือคันเขียวบักเทือสุดท้ายเทือสุดท้าย อีกว่าเอาอีกว่า มันกันนะ ว่าเดี๋ยวเทือนึงบอกไอ้อันแรกเว้ย เทือสุดท้ายกูเอามันกันเนาะ โอ้ ดูเดือดดูเดือด ดูเดือดมากนะครับผม โลบ้า ได้300เป็นเท่าไหร่แล้วทุกคน เป็นเท่าไหร่นะเอา500 800 เราได้กำไรมาเยอะแล้วนะครับผม เอ้ย2 เท่าแล้วครับทุกคน2 เท่าแล้ว แต่เราจะไม่หยุดนะครับ เพราะเราเป็นคนที่แบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไร อยากได้อีก ขออภัยนะครับ ใครที่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องนะครับผม เพราะว่าผมแบบ จริงๆอยู่ลอนดอนมานานก็เลยแบบว่าชอบภาษาอีสานของประเทศไทย ก็เลยแบบว่าหัดเรียนรู้นะฮะ สำเนียงก็จะตกลาวนิดนึง ก็จะออกไปนิดนึงนะฮะ เอาแม่ เอาบอกองุ่น3 บาท ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน กินแบบชิวๆสบายใจกันทุกคน ไม่ต้องอะไรมาก ฟึบ สวยๆโล่ โล่ เอา มันคือว่าให้โล่ข่อย เอา โอ้ย เป็นจีนแต่ว่า ตึ๊ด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 นี่ ได้โล่พี่น้อง เราก็จะยาวไปแล้ว ยาวไปอย่างเดียวชีวิตผม โอ้ย โอ้ย อีกนิดเดียวดีกันเดียวน่ะ ได้โบนัสน่ะ ฉันก็ได้โล่ โอ้ 129 บาท ยังไง ยังไง เราได้ขึ้นมา 129 นะครับ ซึ่งเราปั่นไปแล้วหมดแล้ว 500 กว่าบาทนะฮะ <laughs> โอ้ย ไม่ ตอนนี้เรา 900 แล้วทุกคน จาก 300 นี่เราได้กำไร 600 แล้วเหรอ กำไร 600 แล้ว เฮ้ย 2 เท่าแล้วทุกคน ไปอีกสิ ไปอีกสิจ๊ะ ฉันรู้สึกฉันเริ่มหมั่นแล้ว หมั่นไปบ้านเริ่มขยัน ฉันเริ่มขึงขังแล้วอะไรประมาณนี้ 14 บาท แจ็คพอตจะแตกไหมอ่ะ น้องโถน้ำ น้องโถน้ำ ทุกคน โถน้ำ โอ้ย โบนัส ทำไมไม่โดนหน่อย ทำไมไม่โดนหน่อย เอา นี่ มาทั้งแถบ มาทั้งแถบ ไป สปินฟรีหน่อยแล้วหนู ฟาดไปฮะ โถน้ำ โถน้ำ นี่ได้โล่ทุกคนได้โล่ วันนี้มันจะไม่ห้าวหน่อยนะครับผมจะไม่ค่อยห้าววันนี้เสียง เป็นหวัดไม่สบายนิดนึงนะทุกคน ซึมๆเป็นซึมๆ เสียงจะแตกๆนะครับ 10 บาท ไม่ถึงพันสักทีย่ำได้20 บาทพัน นี่ปั๊ม เห็นว่า ผมรู้สึกคันไม้คันมือทุกคน คันไม้คันมือยังไงคือ อยากเล่นอีกคือแบบสัก40 50อย่างเงี้ย รอลูกน้องเขาปั่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะรอครับ รอเขาปั่นไปรอเขาปั่นไป นี่ แต่วันนี้ยังไม่เจอสปินฟรีเลยนะเนี่ย ทุกคนยังไม่ทำไมยังไม่เจอสปินฟรีนะเดี๋ยวแบบ ต้องมาสิสปินฟรีต้องมาเลยนะสปินฟรีต้องมานะครับ มาสิ ยังมานี่24เราเล่น10 บาทแน่นอนเลย เดี๋ยวให้ได้เยอะกว่านี้ก่อนทุกคนมันเพิ่งได้แค่นี้ ยังไม่อยากแบบ ใจใหญ่ ถ้าใจใหญ่เราต้องมีเงินพันอัพนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือ จากบิลละ10 บาทได้มา800ก็ดีแล้ว เมื่อกี้900เลยตอนนี้800นะจ๊ะ มันลดลงแล้วทุกคนมันไม่ขึ้นสักที เดี๋ยวมันก็ขึ้น อย่างน้อยคืออย่าหลุดจาก300ก็พอ เพราะต้นทุนเราคือ300นะครับ แต่เขาคือเขาแจกอยู่นะทุกคนถ้าใครที่แบบว่าอยากเล่นเกมแล้วแบบเอาแค่เนี้ย ได้ประมาณแบบ600กำไร600อย่างเงี้ยนอนๆถอนออกไปกินข้าวอย่างเงี้ยก็ได้แล้ว นี่หาเงินกินชาบูนะ เวลาว่างๆผมก็เล่นเกมนี้แหละ ทุกคนถ้าใครที่ แบบอยากได้สูตรหรือว่าอะไรมันมีสูตรลับของวงในนะแต่ว่าถ้าใครอยากได้จริงๆอ่ะก็ขอ add ไลน์ขอมาทักได้ทักมาขอได้ขอมาทักยังไงวะทักมาขอได้นะครับ add ไลน์อยู่ที่ท้ายคลิปนะครับผม ทักมาขอกันได้เลยนะครับผมมันเป็นสูตรลับของวงในเลยแต่ว่า อันนี้แจกฟรีจริงๆถ้าใครอยากได้จริงๆก็ add มานะฮะ add มาสมัครฟรีด้วยตอนนี้สมัครฟรี เป็นของเว็บนี้ มันมีสูตรของมันทุกคนแต่วันนี้เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมเล่นใช้สูตรให้แต่วันนี้เนี่ยผมใช้สูตรผมเนี่ย สูตรผมก็คือกด auto อย่างเดียวแล้วก็ ปั่นรอดูไปเรื่อยๆแล้วผมก็จะเพิ่ม bid เดี๋ยวตอนเตรียมดูนะ เป็นผิดผิดถูกถูกวะเฮ้ยมันจะได้ spin ฟรีไหมคน ทุกคน spin ฟรีไหมจ๊ะ ปิ้ว spin ฟรีครับทุกคน นี่ free spin ครับ10 spin ฮะทุกคน แล้วเราทดสอบ enter เลย enter ใช่ไหมวะ enter หรือคลิกกันเนี่ยยังไงอะ แต่แบบ เอ้ยตรงไหนวะ คลิกหน้าจอนี่ไป เราจะมาดูนะครับว่า spin ฟรีเราจะได้กี่บาทนะ ซึ่งเราฟาดไปหมดเยอะเลย น้องโล่ได้ไหม อันนี้ ไปเรื่อยๆอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย10 บาท ฉันเริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะ ค่อยๆปั่นค่อยๆปั่นใจเย็นๆสิ โอ้โหปั่นเร็วอะไรขนาดนี้ กลัวเห็นไงแหม อีโรมา อีเจ้าบ้า ฟับฟับฟับรอบสุดท้ายจัดแตก7 บาทจ้าโอเคจ้า77 บาทแล้ว โอ้แจ็คพอตของเราก็แตกไปแล้วครับผม77 บาท ซึ่งกูปั่นไปเกือบ500เวรกรรม อ่ะ ไป อย่างน้อยเราก็ขึ้นมา900 น้องโบนัสจ๋าอยู่ไหนแล้วเนี่ย น้องโบนัส น้องโบนัสคงจะไม่มาวันนี้ เอาโบนัสนั่นไงข้างล่าง ฟึบ10 บาท ปิ้ง ฟึบ ให้น้องช่วยแก้วนะครับ น้องกาแก้ว เอา free spin เนี่ยแล้วทุกคน กด backspace enter อย่า ไปจ้ะ งอเฮ้ยทำไมไม่ได้ดาบพี่โอ้ยทำไมดาบผมล่ะไปสิดาบเขา42เจอแน่เจอแน่ รอบนี้แหละฉันจะพาเธอรวย ไปเลย อย่าบอกนะว่า4 spin ได้เยอะกว่า10 spin เมื่อกี้ <laughs> โอ้ได้เยอะกว่าจริงด้วย ได้เยอะกว่าเมื่อกี้ได้77 บาททุกคนรอบนี้ได้เท่าไหร่87 บาท เพิ่มมา10 บาททุกคน อะไรวะ เนี่ย10 บาทโอ้หมั่นไส้แล้วเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยว เพิ่มละอีกสักหน่อยเดี๋ยวเพิ่มละ อีกสักหน่อยเดี๋ยวเพิ่มบิดละไม่ไหวแล้วหงุดหงิด ให้ถึงพันก่อนให้ถึงพันก่อน ดาบล่ะดาบ ไม่แตกอีกโถ นี่โบนัส ทำไมไม่เลื่อนลงมาเดี๋ยวลูก ไม่10ทุกคนผมไม่ใช่แบบคนที่แบบ ใจเย็นขนาดนั้นนะ จริงๆอ่ะผมต้องเล่นแบบ bit แล้วสูงกว่านี้แต่ว่าผมก็เคยเล่นไปแล้ว bit แล้วสูงกว่านี้คือเกมตลอดเลยครับ game over เหรอ แจ็คพอตเหรอคือ <laughs> หมด <laughs> แต่วันนี้ผมก็เลยแบบว่าถ้าผมเล่นแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างนี้คือมันจะได้ตลอดไงทุกคน คือมันไม่ได้มากก็ได้น้อยอย่างเงี้ย มันก็แบบไม่เสียหายหรอก ไปเรื่อยๆจ้ะค่อยๆปั่นได้หนู เอาโล่ตัวนั้นไม่ให้เลยเหรอ ไม่ให้โล่เราอ่ะทุกคน ตัวนี้ได้แล้ว องุ่นอีกแล้วทุกคนสังเกตไหมเนี่ยไม่ค่อยโดนสิงโตเลยนะ ไม่ค่อยแบบแตกตรงสิงโตเลย เจ้าสิงโตน้อยเนี่ย เจอแต่องุ่นกับอะไรกาแก้วกาน้ำ เอามาแล้วตายยากนะไอ้หนู ถึงน้องจะตายยากนะครับน้องก็มาแป๊บๆแล้วน้องก็ไม่มาอีกเลย แล้วโบนัสก็ไม่มาอีก อะไรครับ รอโบนัสมาครับทุกคน ทำไมมันมาแบบมาสองมาสามมันไม่มาสามทุกคนมันต้องสามมานะ อ้าวโล่ ทำไมผมรู้สึกหงุดหงิดแล้ว รู้สึกเพิ่มหงิดแล้วเดี๋ยวรอสักหน่อยก่อนดูสถานการณ์ ปึ๊บ กาน้ำล่ะได้ไหมจ๊ะ กาน้ำไม่ได้ทุกคน เรียนกันทุกที่ นี่รอบนี้กาน้ำมา บางทีก็ดูไม่ทันตาลายทุกคน เนี่ย เล่นสล็อตมันจะเสียอย่างหนึ่งคือแบบ มันปั่นปั่นปั่นไปมันแบบ ตาลายทุกคนมันเวียนหัว <laughs> มันเวียนหัวจริง ใครที่อยากเล่นนะครับเกมนี้หรือว่า ได้เครดิตดีๆนะครับผมก็ add ไลน์มาได้ครับอยู่ใต้คลิปเนาะแล้วก็อยู่ ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะ เอาไลน์ไว้แล้วกันนะครับผมสามารถ add ไลน์มาได้นะฮะ แอดไลน์มาที่ @JRW77 นะครับผมมีแอดนำหน้าด้วยแล้วกันนะครับ ใครอยากได้สูตรนะครับผมที่วงในเนาะวงในเขาทำไว้นะแต่ว่าพี่ไปขโมยมา ก็มี อยู่นะฮะใครจะเอาก็ทักมาขอฟรีได้นะครับแอดไลน์มาเลยแอดไลน์แล้วก็ ทักมาขอฟรีนะ ใครมาแอดมาไม่ได้นะจ๊ะ มาแจกซุ่มซีซุ่มหาเด้อสูเด้อ ต้องแอดไลน์มานะครับ ทำไมทุกคนทำไมมันยังไม่แตก อ้าว ทุกคนไม่ไหวแล้วเพิ่มเป็น150หรอ ได้ดีกว่า45 45 บาทนะทุกคน มา45 บาทครับ ปิดแล้ว45บอกแล้วทุกคนว่า คันเขี้ยวนะครับอย่าให้คันเขี้ยวนะครับ ปิดแล้ว45เลยไม่ถึงพันไม่เป็นไรไปเลยดีกว่า นี่นี่มึงอย่าจื้อ105 บาททุกคน เสียเวลานะฮะ ฟาดไปเลยปิดละ45นี่เป็นไงเป็นไงทุกคนเป็นไงทุกคนเห็นไหมเห็นไหม มาอีกแล้วทุกคน น่า องุ่นจ๋ามาแล้วจ้ะ จะได้ free spin ไหมทุกคน นี่เห็นไหมทุกคน โอ้ <laughs> ได้ spin ฟรีจริงๆด้วยทุกคน spin ฟรีมา max ไปจ้ะ105 บาท ไปเสียเวลากับอีก10 spin อีก spin ละ10 บาท นี่200อย่าจือ โอ้ยรู้งี้นะทุกคน เริ่มขึ้นตั้งแต่ได้600ตั้งแต่แรกแล้วไป ฟาดไป15 บาทโอ้คือได้หน่อยกูมูว่าหมอนี่ <laughs> 200นี่ทุกคน ปังไม่ไหวแล้วปังไม่ไหวแล้วจ้าปังไม่ไหวแล้วจ้า ฟาดไปอีกสิจ้าฟาดไปอีกสิจ้า ปั๊บ ตึง นี่ เป็นไงเป็นไง ทุกคนเป็นไงจ้าเป็นไงจ้า สุดไปอีกสุดไปอีก 1,200 เราก็จะรวมกันได้ 1,641ผมว่าแค่นี้ผมก็น่าจะอยู่ได้แล้วเนาะ มันได้กำไร 3-4 เท่า 5 เท่าแล้วมั้งเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็หยุดไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามัน เป็นไงล่ะมันได้เยอะแล้วเนาะเดี๋ยวกลัวมันพลาดไปอีกเนาะโอเคสำหรับใครนะที่แบบว่าอยากได้สูตรลับหรือว่าอะไรนะก็สามารถที่จะแอดมาได้นะครับผมแอดมาที่ LINE นะครับผมใต้ลิงก์นี้แล้วกันนะฮะผมโอเคอะไรเนี่ย 150แล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะเดี๋ยววันหน้าผมจะมาทำคลิปใหม่แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
อยากโบนัสแตกแบบนี้ แอดไลน์มา @JRW77 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ
1, 2, 3, go!